พวกหมอกเนี่ยกำลังลอยขึ้นเลยทางทิศตะวันตกนะครับไปทางแม่สอดนู่นเลยตัวนี้เนี่ยพ่อมันเนี่ยแทงทอเวลามันกินนมแม่มันก็ยืนนิ่งๆให้ลูกกินได้ชนแน่ๆถ้าไม่โดนเสือจัดการซะก่อนมันเริ่มไม่กลัวผมแล้ว หลงแม่แล้วนั่นไม่ใช่แม่ สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้ผมเดินทางมาถึงนี่เลย ไอ้บ้านเฝ้าวัวนะครับของพ่อ ตอนนี้เนี่ยก็สี่โมงแล้วนะครับผมเพิ่งมาถึงนี่ เนื่องจากว่าเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับ เอแม่วัวดำของผมนะครับคลอดลูกได้แล้วนะครับพ่อบอกว่าได้ตัวผู้ด้วย ผมก็เลยมาดูนะครับ เพื่อที่จะมาเอ่อ ไม่ให้ไอ้ ไอ้ลายนะครับหรือว่าพวกสัตว์หมาในไอ้เหลือมไอ้หลามต่างๆนะครับมาทำลายทำร้ายลูกวัวผม ผมก็เลยมาตอนนี้วันนี้พ่อก็มานะครับแต่พ่อกลับบ้านไปละ ผมก็มาตอนเย็นแต่ไม่ได้มานอนนะครับในวันนี้โอเครีบไปตามหาเลยดีกว่าว่ามันอยู่ไหนกัน โดยบ้านหลังนี้พ่อก็ล้อมอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ล้อมแต่ว่า รู้สึกมานอนแล้วไม่ปลอดภัยพ่อก็เลยล้อมให้อย่างนี้เลยนะครับ เวลานอนอ่ะก็เข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับปลอดภัยระดับหนึ่งเลย ก็โอเค ฝนตกรถมาไม่ได้นะครับเดินเอา เนี่ยมันก็โล่งๆบ้างนะครับเป็นบางจุดบางจุดแต่ว่าบางจุดมันก็แบบครึ้มๆดำๆแบบนี้นี่ เมฆหมอกอะไรอย่างนี้ด้วย ไปหากันว่ามันอยู่ไหนกันแน่
นี่ก็เป็นนะครับภาพที่เมื่อปลายปีที่แล้ว จนถึงเดือนพฤษภาปีนี้นะครับที่เอา ไอ้ดำตัวนี้มาทับอยู่ในป่ากับตัวเมีย หลังจากอยู่ได้แค่
อ๋อ
หกเดือนกว่ากับตัวเมียนะครับพร้อมเหลือแต่กระดูกนะครับก็เลยโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวก็เลยเอากลับบ้านไปเลี้ยงต่อนะครับ ส่วนนี้ก็คือสภาพปัจจุบันนะครับหลังจากเอาจากฝูงมา เลี้ยงได้ เกือบเกือบหกเดือนนะครับหนึ่งช่วงหน้าฝนจนถึงหน้าหนาวนี้ ก็อ้วนขึ้นกว่าเดิมแล้ว
ลมก็แรงซะด้วย พวกพื้นนี่ชื้นแฉะหมดนะครับ แบบนี้ลื่นมอเตอร์ไซค์มาไม่ได้ ตอนนี้เนี่ย พระอาทิตย์อยู่นู่น แต่ว่าพวกเมฆอะไรบังหมดแล้ว มองไม่เห็นเลย ว้าว รู้สึกว่าพวกวิวอะไร ค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวลงไปตรงที่โล่งๆก่อนค่อยดูกัน มาถึงตรงนี้เนี่ยเห็นพวก หมอกนะครับกำลังลอยขึ้นจากที่ต่ำเลยเดี๋ยวจะซูมเข้าไป สวยงามมากเลยทีเดียว ภูเขาสลับซับซ้อนเป็นชั้นๆไปนู่นเลย ทางทิศตะวันตกนะครับไปทางแม่สอดนู่นเลย เสือก็อยู่บริเวณป่าแถวนั้นแหละนะครับ กัดกินวัวชาวบ้านไปเยอะละ ไอ้เมฆหมอกตรงนั้นก็สวยงามดีจะลองซูมเข้าไป พวกหมอกเนี่ยกำลังลอยขึ้นเลยลอยตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ลมก็แรงด้วย สวยงามมาก แสงแดดออกแล้วเย่แล้วก็ท้องฟ้าเนี่ย โล่งแล้ว คาดว่าหลังจากวันนี้ฝนโอ้ ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยคลื่นมาอย่างนี้เลย โอ้โห ก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้นะครับ นี่แต่ฝั่งนี้นี่สวยงามสุดยอดไปเลย แต่ว่ามันจะย้อนแสงหน่อยนะครับมองไม่ค่อยเห็นอะไร ผมก็ดูดูตามพวกหญ้าลูซี่นี้แล้วก็ไม่เจอเลยนะครับไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหน ด้วยห้างเสือพวกผมเนี่ยอยู่นู่นอยู่ตรงยอดเนินเขาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ลายนะครับไม่อยากพูดเยอะนะครับมันก็มาตามป่าพวกนี้นะครับแล้วมันก็ขึ้นมา จับไปนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็น บ้านธงชัยนะครับไอ้ที่เห็นไล่ตรงนู้น ฝั่งนู้นเขาก็โดนกินนะครับฝั่งนี้ธงชัยล่างก็โดนกินนะครับแล้วก็ถัดจากธงชัยไปฝั่ง แม่สอดนู้นก็โดนกินนะครับเยอะเลยรวมๆน่าจะเกือบร้อยตัวได้นะครับ มันกัดมันกินด้วยไม่กินด้วยนะครับ เหมือนกับว่าเป็นของเล่นของมันเลยนะครับพวกวัวชาวบ้านเนี่ย มันแบบหิวก็กินไม่หิวก็ไม่กินกัดทิ้งกัดขว้างนะครับไม่ไหวเลยไอเสือตัวนี้ ก็โอเคไปตามหาก่อนว่าจะเจอหรือเปล่า ในวันนี้ เหมือนจะได้ยินเสียงกระดิ่งแว่วๆละ น่าจะ ดังมาจากฝั่งนี้ พอจะเห็นโผล่มาแวบๆแล้วนู่นเลย นั่น แต่ว่าไอ้แม่ดำที่คลอดลูกเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ด้วยหรือเปล่า ได้ยินเสียงกระดิ่งนะครับก็เลยตามเสียงกระดิ่งมา เดี๋ยวก็จะค่อยๆเดินไป ยอ อ้อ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  ยอ อ้อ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  ต้องรีบส่งเสียงให้มันก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันตกใจแล้วมันวิ่งหนีเข้าป่าไปอีกนะครับ ยอ อ้อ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  ให้มันรู้ว่าเป็นเรานะครับถ้ามันเห็นแบบอะไรแวบๆเนี่ยมันจะเพ่นก่อนนะครับเพราะมันเคยเจอมาแล้ว ว้าวก็อยู่นี่เยอะอยู่นะครับ เจอแม่เล่อีกสองตัวละ ยอ อ้อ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  ยอ อ้ออ้ออ้อ แม่เล่ตัวนี้เนี่ยลูกนี่โคตรเท่เลยนะครับอยู่ข้างหลังตรงนั้น พ่อก็คือไอ้ดำผมนั่นแหละนะครับ แต่แม่เป็นชาโลเล่ไปแล้วมันก็เลยออกมาตัวเท่ๆนะครับลายๆเท่ๆเดี๋ยวออกมาก่อนค่อยถ่ายนะครับ โอ้หนึ่งตัวก็อยู่บนนี้ ยอ อ้อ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  ตัวนี้ก็แม่ของผม ตัวนี้ก็ท้องละใกล้คลอดละนะครับอีก เดือนสองเดือนก็คลอดละ ยอ อ้อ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  นั่นลูกอีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกเอ หัวใต้ผมเหมือนกัน ยอ อ้อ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  ว้าวเห็นแวบๆแล้วนะครับอีกตัวที่เพิ่งเกิด แต่ตัวนี้เป็นเอ่อแม่เป็นชาโลเล่นะครับ นี่ ตัวที่ผมบอกว่ามันเท่ๆ ลายขาวดำขาวดำอย่างนี้ ยอ อ้อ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  อยู่ตามป่ากิน ใบไม้ใบหญ้าหน่อไม้นี่ไงตัวที่เพิ่งเกิดเจอแล้ว เป็นตัวผู้นะครับ แม่สีดำพ่อสีดำ ลูกเนี่ยดำแน่ๆนะครับ เพิ่งเกิดอ่ะมันก็จะยังไม่ดำมากนะครับ นี่ดูหน้าตานี่ใช่เลยนะครับ ใช่ไอ้แกลบเลยนะครับ <laughs> นี่ แม่มันอยู่ไหนครับเดี๋ยวหาแม่มันก่อน เพิ่งเกิดได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ ไม่เกินสี่วันนะครับน่าจะสองสามวันเอง ส่วนตัวนี้ เกิดมาได้อาทิตย์สองอาทิตย์ละตัวนี้ เป็นแม่แม่เป็นชาโลเล่นะครับ ชุดเนี้ย เป็นลูกไอ้แกลบหมดเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็แม่ของผมนะครับแม่วัวของผม ตัวนี้ก็ท้องใกล้คลอดละอีกเดือนสองเดือนคลอด อ่า เพิ่งจะสาวๆเองนะครับลูกตัวแรกเลยในท้องเขายาวแน่นะครับลูกตัวนี้ถ้าได้ผู้อ่ะปลายยอดดีแน่แล้วก็เขา งามๆนะครับเนี่ย ลูกตัวแรกยังไม่คลอดเลยเขาก็ยาวขนาดนี้แล้ว ถ้าลูกสามลูกสี่นี่เขานี่ยาวแล้วก็ดีแน่ๆ ตัวนี้ไม่ใช่แม่ไอ้ ตัวเล็กเมื่อกี้นะครับแต่มัน เป็นพี่น้องกะโอ้ แม่มันอยู่บนนี้ นี่ไงเจอละ แม่มันเนี่ยดีนะครับ แม่มันดีพ่อมันผมก็ว่าดีในในแบบของผมนั่นแหละนะครับ เอ้ย ยออ๋ออ๋อ เอ้ยแม่ก็เขาแบบวงดีเลย พ่อมันก็เขาโคตรวงเลยนะครับ ลูกมานี่ต้องเขาวงละนะครับ <laughs> คิดว่าคงจะไม่แบ้นะครับ แล้วก็ลูกนี่คงจะไม่ตัวขาวตัวแดงนะครับต้องดำ แม่ดำพ่อดำ แม่เนี่ยร่างกายดีเลยทีเดียวนี่ อ๋อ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  นี่ นมนี่ตึงๆเลย นี่ดูร่างกายนะครับ ตัวนี้เนี่ย แม่ที่ร่างกายดีที่สุดนะครับ <laughs> เครื่องบินมาแล้วอยู่หลังก้อนเมฆ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ ส่วนไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งเอามาปล่อยฝูง ยออ๋ออ๋ออ๋อ เพิ่งมาปล่อยฝูงอายุน่าจะประมาณสองปีกว่าครับตัวนี้ นี่ใต้เหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยพ่อมันเนี่ยแทงทอนะครับพ่อมัน ด้วยแม่ตัวนี้อีกตัวที่เพิ่งคลอดนี้ก็เป็นลูกตัวที่ห้าแล้วนะครับ ตัวที่หนึ่งอ่ะอยู่พบพระนะครับตัวที่สอง เขาซื้อไปนะครับตัวที่สามผมยังเลี้ยงอยู่ตัวที่สี่ โดนเสือฆ่าไปนะครับเมื่อฤดูฝนที่ผ่านมา ตัวที่ห้าเพิ่งคลอด พอลูกมันร้องมาจากฝั่งนี้แม่ก็รีบเดินมาเลยนะครับเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกเราหรือเปล่านะครับ มันก็เดินตามๆกันมา นี่ เนี่ย แม่มันตัวใหญ่ลูกมันก็เลยเกิดมาตัวใหญ่ แต่พ่อมันเป็นวัวใต้ดำๆนะครับ มันก็เลยออกมาลายๆแบบนี้ ตัวใหญ่แน่ แต่ว่าไม่น่าใช่วัวชนละนะครับ <laughs> กลายเป็นวัวชาโลเล่ไปละ ส่วนไอ้ตัวนี้ตัวน้ำตาลนี้แม่มันก็สีขาวนะครับมันก็เลยออก เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆหูตาจมูกดำอยู่แต่ตัวไม่ค่อยดำ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับไอ้ แดงผมตัวนี้กับไอ้ชาโลเล่ข้างบนนี้ตัวใหญ่ๆนี้ มันซัดกันนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้แม่ดำตัวเนี้ย เป็นสัตว์นะครับ ตอนที่เพิ่งมาถึงอ่ะไอ้ชาโลเล่ไม่กล้าสู้นะครับ แต่พอมันเป็นสัตว์ปุ๊บอ่ะไอ้ชาโลเล่ก็อยากได้นะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่ยอมนะครับมันซัดกันเลย ตัวใหญ่กว่าแต่มันสู้ไม่ได้ยังไงไม่รู้นะครับ โดนข้างหรือโดนยังไงไม่รู้ ล้มเลยนะครับล้มแล้วก็โดน เนี่ยพวกขาตรงนั้นเนี่ย แดงๆตรงเนี้ย ขาแล้วก็ท้องอีกฝั่งหนึ่งนะครับทางฝั่งซ้ายของมัน มันน่าจะล้มนะครับแล้วก็โดนเอ แดงนั้นซัด เหมือนมันจะมีแผลแผลหนึ่งที่ค่อนข้างหนักก็คือ อ่าตรงไหนเดี๋ยวหาก่อน น่าจะข้างหลัง สะโพกตรงนี้ นอน โดนแทงเป็นรูนะครับ น่าจะจังหวะที่มันโดนข้างแล้วล้มนะครับ แล้วก็โดนแทงโดน ซัดอย่างแรงเลย ทำให้ตอนนี้มันยอมมันไม่กล้าเข้าใกล้นะครับ เนี่ย พวกท้องเนี่ย ถ้ามันไม่ล้มอ่ะไม่น่าจะโดนอย่างนี้นะครับ เนี่ยโดนเยอะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เต็มไปหมดเลยด้านนี้ แล้วก็รูใหญ่ก็คือตรง ขาตรงนี้ เดินยังไม่ค่อยจะไหวเลยนะครับเนี่ย นี่น่าจะโดนชึบเข้าไปเลยตรงนี้ เนี่ยหนักสุดละตรงนี้ ส่วนไอ้แดงนะครับไอ้แดงเดี๋ยวพาไปดู หลังคอมันเนี่ยโอ้โหเป็นรอยแผลที่ค่อนข้างเยอะเลย ตามแขนตามขาตามท้องนะครับ <laughs> ร่องรอยเต็มเลย ตัวนี้เขาดีกว่าเขายาวกว่าแต่ตัวเล็กนะครับตัวเล็กกว่าเยอะเลย เล็กกว่าไอ้เล่แล้วก็แถวหลังคอเนี่ยเพียบเลยร่องรอย ยังจำผมได้นะครับนึกว่าลืมผมไปซะละ เจอตัวเมียเยอะนึกว่าลืมไปซะละ เอามาปล่อยอยู่กับตัวเมียในป่า เขาทรงแทง พ่อแทงทอ ลองรอยกันต่อสู้กับชาโลเล่ <laughs> อ๋อ เต็มเลยเนี่ย ข้างเนี้ยน้อยแต่ข้างนู้นนะเยอะ เกาๆให้มันนะครับมันชอบให้เราเกาเพราะว่าอยู่ในป่าโดนพวก แมลงต่างๆกัดบ่อย ฝั่งนี้นี่เต็มเลยพวกร่องรอยทั้งนั้นเนี่ย กำลังกินนมแม่อย่างอร็ดอร่อย เวลามันกินนมแม่มันก็ยืนนิ่งๆให้ลูกกินนะครับ มาแล้วโอ้ย ไปชนเด็กสิเออ <laughs> ตัวนี้วัวชนแน่นอนนะครับตัวนี้ได้ชนแน่ๆตัวนี้ ถ้าไม่โดนเสือจัดการซะก่อนนะครับ <laughs> แต่จะดูแลให้อย่างดีนะครับ จะไม่ให้เสือมาจัดการอีก ยกเว้นมันจะเก่งเกิน โอ้ยเก่งละเก่งละ รอดแน่อย่างนี้ เย้มันเริ่มไม่กลัวผมแล้ว อ๋อ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระเดยจะกระเดย ดูหน้ามัน หน้าโหดเอาเรื่อง โอ้โหเฮ้ย แจ๋วแจ๋ว เอาหลงแม่ละหลงแม่ละนั่นไม่ใช่แม่ <laughs> นึกว่าตัวนั้นเป็นแม่ไปซะแล้ว แม่อยู่นี่ <laughs> อ๋อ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  หลงแม่ไปนะครับตามตัวนี้ไปเฉยเลยสีคล้ายๆกัน <laughs> อ๋อช่วยกันดูแลนะครับ <laughs> เพิ่งเกิด ไอ้แม่ตัวนี้กับไอ้แม่ของไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นอันนี้เหมือนกันเป็น พ่อเดียวกันนะครับแต่คนละแม่ แม่ตัวจริงมาแล้ว อย่าหลงแม่อย่าหลงแม่ <laughs> แต่ถ้าลูกอ่อนๆเงี้ยแม่จะไม่ค่อยห่างนะครับ เพราะว่าแม่ยังแบบเป็นห่วงอย่างมากเลย กลัวจะมีอันตราย เนี่ยถ้าแบบว่า คนที่มันไม่รู้จักอะ มาใกล้ลูกมันอะมันวิ่งไปชนเลยนะครับ แต่ถ้าคนที่มันรู้จักมันก็เอ้ยคงไม่ทำร้ายลูกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใกล้มืดแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะ รีบเดินทางกลับบ้านดีกว่าครับ ก็ไปจุดประทัดซะก่อนนะครับเพื่อให้ส่งเสียงดัง ให้ไอ้บักลายเนี่ยไม่กล้าเข้ามาใกล้นะครับบริเวณที่ ตรงนี้ เมื่อกี้ผมก็จุดประทัดไข่เต่าไปทีนึงนะครับ กดถ่ายแต่ด้านกดไม่ไม่โดนนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรคราวหน้าแล้วกันนะครับใครถ่ายให้ดูเอามาลูกเดียวด้วย สิ่งหลายลูกอยู่ข้างล่างห้างนะครับ พวกวัวเมื่อกี้ต้มเนี่ยพวกวัวก็ตกใจนิดนึง ยกหัวขึ้นมามองซ้ายมองขวานะครับผมก็ส่งเสียงยอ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 แบบนี้นะครับมันก็ไม่ตกใจละ โอเคก็ปล่อยวัวอยู่กินหญ้าตรงนี้ต่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับบ้านรีบเลยนะครับไกลมืดละ แต่ว่ามีข่าวนะครับว่าไอ้ เสือไอ้ลายเนี่ยนะครับ <laughs> เสือเนี่ยไม่อยากพูดดังๆนะครับ ไอ้ลายเนี่ยไปโผล่อยู่นู่น แถวแถว แม่กาสาหรืออะไรนู่นแหละนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันมีตัวเดียวหรือว่าหลายตัวนะครับ โอเค คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับพาทุกคนมาดู วัวลูกวัวที่เพิ่งเกิดเฉยๆ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ ปิดไฟนี่ มองแทบไม่เห็นละ